สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอลเข้มแต่ดี นายกรัฐมนตรีต้อนรับนายพลเต็งเส่งประธานาธิบดีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในโอกาสเดินทางเยือนไทย ตรวจแถวทหารกองเกียรติยศก่อนหารือข้อราชการระดับทวิภาคีและการหารือแบบเต็มคณะที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยผู้บัญชาการสำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญาแถลงข่าวจับกลุ่มขบวนการจำหน่ายสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าและเลี่ยงภาษีโดยมีของกลางเป็นสุราไวน์บุหรี่ชุดกีฬายี่ห้อต่างประเทศในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทสภ.ชลบุรีแถลงข่าวการกวาดล้างแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาในไทย การจับกุมในครั้งนี้เป็นแรงงานชาย สามร้อยสี่ คน หญิง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบหก คน มีชาวกัมพูชา สามร้อยเก้าสิบสี่ คน พม่า ยี่สิบเจ็ด และลาว ยี่สิบห้า คน สาวๆราว ห้าสิบ คนเข้าร่วมแข่งขันวิ่งเจ้าสาวในระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โดยการสวมใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวและรองเท้าวิ่งที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีบนถนนใกล้กับอาคารรัฐสภาในกรุงเบลเกรดของเซอร์เบีย โดยผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้คือซานจาซิโกจาใช้เวลาวิ่งเพียง สิบเก้า วินาที
เราคงจำกรณีของน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบห้า
ครับ
ครับ
ที่ถูกแฟนหนุ่มของเขาชื่อณัฐพงศ์พลโยธีอายุ สิบเก้าเนี่ยเอาน้ำมัน สาดแล้วก็จุดไฟเผา
อืม
คงจะจำได้นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยน้องผู้หญิงอายุ สิบห้า ก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะครับ ล่าสุดนะครับเช้าวันนี้ ตอนประมาณสัก สิบโมงเศษๆน้องคนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับคุณหมอบอกว่า เกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ นี่นะฮะ แล้วหลังจากนี้ตำรวจก็จะแจ้ง ข้อหาเพิ่มเติมให้กับแฟนของเขานะฮะก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาด้วยการทารุณกรรม
ครับ
นะครับ
จากข้อหาพยายามฆ่า
จากข้อหาพยายามฆ่านะฮะ
นี่ฮะก็เปลี่ยนมานะฮะ
ใช่ฮะ เขาจริงๆน้องเขาทรมานมาตั้งแต่วันที่สองนะ
ครับ
ทรมานมาก นะฮะ
โหดร้ายมากนะฮะ นี่แหละ อ่ะบรรจงมีอะไรฮะ
มีที่จังหวัดสงขลาช่วงเย็นที่
ครับ
ครับ
ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่วัดควนลังตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยปรากฏว่ามีชาวบ้านนับร้อยคนนะครับไปปิดล้อมศาลาโรงธรรมวัดควนลังให้จับกุมตัวเจ้าอาวาสพระอธิการบุญจองครุโกนะครับหลังจากที่ไปพบว่าเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้เนี่ยแอบอยู่กับสีกาสองต่อสองนะฮะที่โรงธรรมของวัดเพียงลำพัง แล้วไม่หนำซ้ำนะครับ ยังพบว่า ทั้งสองเนี่ยอยู่ในสภาพที่มี ขวดเบียร์เปิดดื่มอยู่ขวดหนึ่งนะจริงๆมีขวดเบียร์สองขวดแต่ว่าเปิดดื่มไปแล้วขวดหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีกับแกล้มฮะทั้งข้าวเหนียวลาบส้มตำอยู่ในถุงเนี่ยครบชุดเลย ก็เลยมีชาวบ้านที่เห็นเนี่ยเขาก็เอากุญแจเนี่ยไปล็อกโรงธรรมไว้ไม่ให้สองคนนี้ออกมา
ล็อกด้านนอก
ฮะล็อกด้านนอกเอาไว้แล้วก็ไปตามชาวบ้านมาช่วยกันดูมาเป็นพยานว่าเนี่ยอยู่กันสองคนจริงๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีการเชิญ เจ้าคณะตำบลควนลังนะครับพระครูสุเมธสุตกุลเนี่ยมาสอบข้อเท็จจริงต่อหน้าญาติโยมนับร้อยที่มารอดูเหตุการณ์ แต่ว่าพระอธิการบุญจองเจ้าวาดก็ปฏิเสธบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดวินัยสงฆ์ไม่ได้ล่วงเกินหญิงสาวคนนั้นนะครับไม่ได้ดื่มเบียร์ด้วย เข้าไปในห้องจะเอาสังฆทานที่ โยมโยมผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนำมาถวายเอาไปเก็บในห้องแต่ว่าปรากฏมีชาวบ้านมาล็อกประตูก็เลยออกไม่ได้
อืม
ก็ให้การปฏิเสธแบบนี้แต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะ ทราบชื่อภายหลังนางยาครองขจรเนี่ยก็บอกอีกแบบหนึ่งบอกว่าพระบุญจองเนี่ยโทรศัพท์ให้ไปหา บอกว่าไม่มีอะไรจะฉันให้ไปซื้อข้าวเหนียวส้มตำมาฝากหน่อยส่วนเบียร์เนี่ยตัวเองเอามาดื่มเอง
อืม
พอมาถึงวัดปั๊บก็นั่งกินกันสองคนเลยแล้วตัวเองก็ดื่มเบียร์แต่ว่าพระบุญจองไม่ได้ดื่ม ทีนี้พอถูกเค้นหนักว่าทำไมไปแอบกินในโรงธรรมในห้องเก็บของไม่กินในที่สาธารณะทำไมไปกินกันลำพังสองต่อสอง
อืม ครับ
เขาก็ตอบไม่ได้นะฮะ แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสงสัยมานานแล้วพฤติกรรมของพระอธิการบุญจองเนี่ยตั้งแต่รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดควนลังมาร่วมสิบปีมีเรื่องเกี่ยวพันกับหญิงสาวมาแล้วนับสิบคนเพียงว่าที่ผ่านมาชาวบ้านบอกไม่มีหลักฐานนะ
อืม
ไม่รู้จะเอาผิดยังไงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเห็นตำตา ก็เลยล็อกประตูด้านหน้าไว้เลย
อืม
ให้ชาวบ้านเนี่ยมาเป็นพยานว่าเนี่ยอยู่กันจริงๆนะสองต่อสอง
อืม
หลังจากนี้ไปนะฮะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกนะครับว่าจะเอายังไง
ยังไม่สรุปนะฮะ
ยังไม่สรุปฮะยังไม่สรุป
ยังไม่สรุป
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางตำรวจนะครับได้แถลงข่าวจับกุมตัวแก๊งที่ทำร้ายร่างกายและก็ปล้นทรัพย์นักร้องค่าย เค พี เอ็น ได้
ครับ
คนที่สี่แล้วนะครับหลังจากที่จับนายทวุฒินะครับหรือว่านายเอ็มประภัสสรนายอนุสรณ์ยะวงศ์อายุสิบเจ็ดนะฮะจับเมื่อสิบเก้ากรกฎาคมนะครับแล้วก็ยี่สิบสองกรกฎาคมก็จับ นายมอสคนที่ตีซึ่งหนีไปบวชเป็นสามเณรอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับแล้วก็ตอนกลางดึกของคืนวันที่ยี่สิบสองก็จับกุมคนที่สี่ก็คือนายโจ้คนที่ขับรถนะฮะให้นายมอสไปตีนะครับสรุปแล้วได้ยกแก๊งแล้ว
ครับ
สี่คนนะฮะ
อืม
ปิดฉากคดีทำร้ายร่างกายคุณบี้กับคุณบอมเรียบร้อยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ มี หุ้นของเรานะฮะตลาดหุ้นนั้นตกเยอะนะฮะลบ ยี่สิบสามจุดสี่สี่ จุดนะครับ อยู่ที่ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับลบไป หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ดาวโจนส์ก็ร่วงด้วยนะครับก็มาจากเหตุปัจจัยทางด้านของเขตยูโรโซนนะครับซึ่งเขาก็หวั่นว่าจะเกิดวิกฤตหนี้ที่สเปนกับกรีซมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้มีเรื่องของการ ก่อการร้ายในในอิรักนะครับโดยกลุ่มอัลเกดานะครับ วันนี้เกิดเหตุโจมตีและระเบิดหลายระลอกนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับยี่สิบสองครั้งในสิบสี่จังหวัดนะครับของอิรักมีคนตายอย่างน้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับ ที่หนักสุดก็คือเมืองทาจิห่างจากกรุงแบกแดดไปทางเหนือประมาณยี่สิบกิโลนะครับเฉพาะตรงนี้มีคนตายสิบเจ็ดนะครับตำรวจกำลังจะไปช่วยก็เจอคาร์บอมพลีชีพไปอีกตำรวจตายไปอีกสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
นี่ฮะ แล้วก็เหตุการณ์ฆ่าหมู่นะครับในโรงหนังเซนจูรี่สิบหกนะครับมือปืนชื่อเจมส์โฮมส์นะครับ วันนี้ทางด้านของเหตุการณ์นี้นะครับ เขาก็เตรียมตัวที่จะพามือปืนคนนี้นะครับไป ปรากฏตัวต่อศาลเป็นครั้งแรกนะครับ ในเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับเพื่อรับฟังคำแนะนำด้านสิทธิของผู้ต้องหาและก็นัดวันแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการนะครับมือปืนคนนี้ตำรวจบอกว่านายเจมส์โฮมส์นั้น นะครับวางแผนก่อเหตุมาเป็นเดือนๆนะครับและช่วงที่เขากราดยิงคนไม่เลือกหน้าในโรงหนังนั้นเขาใช้ปืนไรเฟิล
อืม
นะปืนไรเฟิลซึ่งสามารถบรรจุกระสุนได้เป็นร้อยนัดยิงได้ทีเดียวเนี่ยนะครับ ห้าสิบหกสิบ นัดแต่ว่ามันเกิดติดขัดลำกล้องซะก่อนเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ปืนที่มีอานุภาพน้อยกว่าเป็นเป็นปืนพก
โอ้
นะครับ
อีกกระบอกหนึ่ง
อีกกระบอกหนึ่งนะครับนี่นะฮะคือตำรวจบอกว่าถ้าไม่ขัดลำกล้องเนี่ยคนอาจจะตายมากกว่านี้
อืม
มันขัดลำกล้องซะก่อนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็นายโฮมคนนี้เป็นคนที่เรียนเก่งมากนะฮะได้เกรด A เสมอเป็นคนที่ชอบกีฬาฟุตบอลและเขาเป็นคนที่ไม่เล่นโซเชียลมีเดียนะครับไม่ปรากฏว่ามี
ครับ
account ในโซเชียลมีเดียเลยแต่กลับไปมีอยู่ในเว็บไซต์หาคู่
อ๋อ
นะฮะ โดยเขา ไปมีชื่ออยู่ในเว็บไซต์ match ดอท คอม นะฮะ
อืม
และกำลังจับคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยนะครับแต่ก็มาเกิดเรื่องซะก่อน ในขณะเดียวกันในโปรไฟล์ของเขานั้นเขาบอกว่าเขาชอบดูภาพยนตร์เรื่อง Dumb and Dumber นะฮะ Hachiko Star Wars นะฮะซึ่งเป็นหนังที่ธรรมดาธรรมดานะครับ
ครับ
แล้วก็เขาสนใจผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงสามสิบแปด ปี ในเว็บไซต์ของเขาเขาตั้งคำถามไว้ด้วยว่าจะไปเยี่ยมเขาในคุกหรือไม่เออ
อา
อยู่ๆก็ตั้งคำถามนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
เออ
นี่นะครับเป็นคนที่เรียนเก่ง
ก็ได้ทุนต่อปริญญาเอกอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรียนไม่จบปริญญาเอกนะฮะ
ครับ
อืม เอาเราจะปิดท้ายกันด้วยภาพนี้นะครับ มีคนคนหนึ่งชื่อชองอิฟลองโด เขาได้ชื่อว่าเป็น Roller Man
ครับ
Roller Man ก็คือชุดของเขาเนี่ยนะที่ใส่มาเขาทำเป็นพิเศษ ข้างหน้าก็มีล้อข้างหลังก็มีล้อ
อืม
ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ล้อ
โอ้โห
แล้วปรากฏว่าเขาไปไถลงมา ซิ่งดีกว่าจะใช้คำว่าไถนี่
อุ้ยโอ้ย
ซิ่งลงมา บนถนนในเขตภูเขาเทียนเหมินที่เมืองจางเจียจื้อมณฑลหูหนานของจีนนะครับ ซิ่งลงมาแบบนี้เนี่ยนะฮะ สิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโล มีโค้งทั้งหมด เก้าสิบเก้า โค้ง
ครับ
ใช้เวลาเพียงแค่ สิบเก้า นาที สิบ กิโลกว่าใช้เวลาเพียงแค่ สิบเก้า นาทีนะครับ ความเร็ว สามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
นี่
โรลเลอร์แมน
ชุด Roller Man นี่เห็นไหมไถลงมาเลยครับฟูด
นอนไปตลอด
นอนไปตลอด เพราะชุดเขา
เพราะตัวติดล้อ
มีล้อ
เออแล้ว
จะหงายท้องก็ได้นะ เพราะว่าข้างหลังก็มีล้อ
เออแล้วเวลาเข้าโค้งนี่มีเบรกป่ะ
เห็นไหม ไม่มีดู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 โค้งเนี่ยไม่
สไลด์สไลด์ไปเลย
ไม่มีหลุดโค้งเลยเห็นไหม
อืม
กี่โค้งนะ
โค้งเก้า เก้าสิบเก้า โค้งนี่เห็นไหม สิบกิโลกว่าเนี่ยฮะเขาใช้เวลา สิบเก้า นาที
โอ้โหถ่ายไปสิบเก้านาที
นี่ ดูฮะไถฟืบอย่างนี้ฮะ สามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดรุ่นที่ ยี่สิบ ของเขานะ
โอ้โหก็ทำมาหลายรุ่นเลย
ทำมาหลายรุ่น Roller Man ยังไม่มีใครทำเป็นหนังนะฮะ
มีอีกภาพไหมทีมงานได้เตรียมภาพที่วันนี้เขาส่งมาใน Facebook ไหมฮะ ภาพ ฝากคุณธีระหน่อยเป็นภาพ เขาไปเจออยู่ในพระ ไปเลือกซื้อเสื้อผ้า อยู่ในห้างโลตัส
พระเหรอ
ใช่
ซื้อ ซื้อเสื้อผ้าของใคร
มีไหมฮะมีมีเตรียมไหมฮะ
พระเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่ในห้างโลตัส
อยู่ในห้างโลตัส ใช่นะฮะ
พระพระมีอยู่ชุดเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
ต้องใส่จีวรไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเขาบอกไหมเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย
ก็เนี่ยก็ใช่ดูเนี่ย
อ่ะมีไหมฮะ
ทีมงานเตรียม โอ้
ติดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดู
ไม่ใช่เหรอฮะก็คือเป็นเป็นคือเขาไปเจอพระไปเลือกซื้ออยู่ในโลตัสบางนาอยู่
เออ
ครับ
ในแผนกขายยกทรง
อ้าว
อ้าว
แล้ว
แล้วก็คนก็ก็ไปยืนดูพระก็แบบพอมีคนยืนดูเขาไปถามหลวงพี่มาทำอะไร มาเลือกซื้อยกทรงให้หลานสาว
โอ้
กำลังจะถามคุณธีระว่าผิดไหม
มันไม่เหมาะอ่ะไม่เหมาะมันไม่เหมาะ
เออ
ก็ให้หลานสาวมาซื้อเองหรือให้คนอื่นเข้ามาซื้อให้ก็ได้
ดูไม่ทันฮะเอาเราลาไปก่อนฮะเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ